สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์การ์ดตัวละครไนกี้เลหลังเข้ามานะครับผม วิธีการตามหานะ ก็ตามหา เค โอ เอส นะครับให้ครบห้าใบนะจากนั้นก็เอามาแลก Evo เทพีไนกี้ถ้าใครอยากจะทำเป็นตำนานก็ไปซื้อ แสงแห่งตำนานนะครับราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาท มาทำเป็นตำนานได้นะ วิธีการหา เค โอ เอส นะ นี่นะครับสะสม นักลุยนักสู้ นักรบนะครับจากนั้นก็แลกวัตถุดิบนะ สะสมนะครับสะสมวัตถุดิบตามขั้นไปเรื่อยๆนะจนมาถึงนะครับ เค โอ เอส นะสะสมให้ครบห้าใบก็เอาไปแลก Evo Nike ได้นะครับผม มี costume ใหม่ของเทพีไนกี้เข้ามาด้วยนะทุกคนความสามารถของมันนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์หลังจากจ่ายเงินค่าเชิญเจ็ดเปอร์นะก็จะสุ่มเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉันหนึ่งคนความสามารถนี้เป็นความสามารถบัตรเชิญนั่นเองว้าวบอกเลยนะครับเก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ สำหรับเทพีไนกี้นะ ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะปิด เทพีไนกี้ ตัว อีโว ได้หรือเปล่านะสุ่มแพ็คสองร้อยนะครับเริ่มเลยนะ ฟับว้าววิญญาณมา รัวๆ นักสู้นักลุย ห้าแต้ม นักสู้นักลุย นักลุย อยากได้นักรบอ่ะถ้านักรบเนี่ย มันจะสุ่มห้าสิบเปอร์กับร้อยเปอร์เนาะ โอ้โหวิญญาณนะครับวิญญาณ นักลุยกับวิญญาณ ห้าแต้ม นักลุย วิญญาณ ห้าแต้มสองใบเลย นักลุย นักลุย ห้าแต้มกับสิบแต้ม นักลุยนักสู้ ห้าแต้ม นักลุย วิญญาณนะครับตอนนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย สี่พัน เอาสัก ห้าพัน ก่อนเนาะ เอาสัก ห้าพัน ก่อนห้าแต้ม นักสู้นักลุย นักรบนี่อยากได้สักใบหนึ่ง <laughs> อยากได้สักใบหนึ่งมาไหมนักรบเนี่ย สิบแต้มนะ สิบแต้ม เอ้ยเกิน <laughs> โอ้ อ่ะไม่เป็นไรสุ่มไปประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพันสองร้อย เดี๋ยวเราไปดูของแถมก่อนนะ มีของแถมไหมผมคิดว่าน่าจะมีนะ อ๋อมีจริงด้วยนะครับ ทำ <laughs> ไมผมรู้เพราะผมลองไปสุ่มอีกไอดีมึงมานะครับ ไอดีนั้นน่ะ มีเพชรอยู่ หมื่นนิดๆน่ะทุกคนปิดได้เฉยเลยเออ หมื่นนิดๆปิดได้แสดงว่าไอดีนี้ก็น่าจะปิดได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่า หนึ่งหมื่นนิดๆเนี่ยมันปิดได้ไหมถ้าปิดได้ก็ไปทำกันทุกคน <laughs> ยังไง อยากได้นักรบอ่ะขอนักรบได้ไหม อืม วิญญาณ นักสู้ วิญญาณ นักสู้ นักลุย ห้าแต้มเออห้าแต้มก็แจ๋ว ห้าแต้มเออมามามาเพื่อนมาวิญญาณ วิญญาณ นักลุย นักลุย วิญญาณ วิญญาณ นักสู้ไปเราไปแลกกัน อ่าถึงไหนเนี่ยอ่าสะสม อ่า A บวกนะครับ A บวกห้าแต้มเนี่ย สองใบก็จะแลกสิบแต้มได้เนาะเอ้าอู้ <laughs> ได้ไอ้นี้แล้วนะได้ห้าสิบหนึ่งใบแล้ว ฟับอ่าแลกไปก่อนแลกไปก่อน ฟับ ฟับ ฟับอะไรขึ้นมาแลกไปก่อนนะ ฟับเออทีนี้เราจะแลกนักลุยก่อนนะนักลุยเนี่ยมันสุ่มนะครับ game over ห้าแต้มสิบแต้มห้าสิบแต้มหนึ่งร้อยแต้มนะ เอาเลยนะเอาเลยนะเอา อ่านักลุยก่อนนะห้าแต้ม ห้าแต้มจัดไปเพื่อน <laughs> เอ้าผมไม่กดโดนนักสู้ปะเนี่ยโอ้ไม่กดโดนนักสู้นะ อ่า แหมเกะกะหมดนะอ่ะกดรับไปก่อนนะครับกดรับไปก่อน เฮ้ย ห้าสิบแต้มห้าสิบแต้มรับฟับ ห้าสิบแต้มสองใบจะแลกร้อยได้ใช่ไหม แลกร้อยแต้มได้ถ้าสะสมร้อยแต้มก็จะแลก เค โอ ได้อ่าได้หนึ่งใบแล้วทุกคนหนึ่งใบมาแล้วหนึ่งใบมาแล้วขายสี่ใช่ไหมไอ้ เค โอ อ่ะ อ่ะมา ห้าแต้ม game over ห้าแต้มอ่า ห้าแต้มสองใบแลกสิบแต้มเลยเนาะแลกไปก่อนนะครับแลกไปก่อนนักลุย game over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  <laughs> เอ้าผมไม่กดโดน ผมไม่กดโดนนักสู้เหรอโอ้โดนบ่อยนะนักสู้เนี่ย ห้าแต้มอืมอ่ารับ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 ไปก่อน ปั๊บอืม ร้อยแต้มเลยลูก เอาห้าแต้มไปก่อน เอ้าผมไปกดโดนไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> ไปกดไปกดโดนไอ้นักสู้อีกแล้ว อืม ห้าแต้ม รับรับรับ เฮ้ยได้ห้าสิบมาอีกแล้วรับไป กดกดนักลุยนักลุย game over Game over Game over อ่าต่อไปนักสู้นะนักสู้เนี่ย อ่าเริ่มต้นที่ห้าแต้มแล้วก็สิบแต้มห้าสิบแต้มร้อยแต้มนะ จัดไปเลยร้อยแต้ม ร้อยแต้มไหมลูกสิบแต้มนะ ห้าแต้ม ห้าแต้ม แลกสิบแต้มไปก่อนปั๊บ เหลืออีกห้าครั้ง ห้าแต้ม ห้าแต้ม รับสิบแต้มก่อน ยังไง สิบแต้มเออ ห้าแต้ม สิบแต้ม อ่าสิบแต้มแลกห้าสิบได้นะฟับ แลก อ่าร้อยแต้มได้นะ ฟับแลกร้อยแต้มได้ก็จะแลก เค โอ ได้นะ ฟับโอ้ยเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย <laughs> ห้าพันได้ เค โอ มาอ่าสองใบ ห้าพันได้ เค โอ สองใบ หมื่นห้าทุกคนหมื่นห้าก็น่าจะปิดได้เนี่ยหมื่นห้านะ โอ้ยแก๋ว ทุกคนก็จะมีไนกี้เล่นกันแล้ว <laughs> ขอแค่มีเพชรหมื่นห้าไปสุ่มต่อ ผมก็น่าจะมีโอกาสปิดนะเนี่ย นักรบมา ขอแค่นักรบมามีโอกาสที่จะปิดได้นะห้าแต้มนะครับห้าแต้มกับนักสู้ อ่านักลุย นักลุยนักสู้ สิบแต้มแก๋ว อุ้ยสิบแต้มว้าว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  อ่านักลุยนักสู้ นักลุยนักสู้ อ่านักลุย นักลุย นักสู้ นักลุย ห้าแต้มโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วอันนี้แจ๋วเลยนะนักนักลุยนักสู้โอ้ นักลุย นักลุย นักสู้ อ่านักลุยนักสู้ ห้าแต้ม อ่านักสู้อ่าพอไหมตอนเนี้ยผ่านไปแล้ว เก้าพัน นะเดี๋ยวผมไปเปิด อ่าของแถมก่อน เปิดของแถมก่อน เพื่อ จะได้นักรบมาสักใบหนึ่ง นักลุย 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 วิญญาณ อืมนักรบเฮ้ย <laughs> นักรบอ่ะ ขอนักรบอีกสักใบดิ วิญญาณนะครับวิญญาณ อืม วิญญาณ ห้าแต้ม วิญญาณ วิญญาณ นักสู้ วิญญาณ วิญญาณ นักรบ ไม่มา <laughs> มานักลุย วิญญาณไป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  ไปแลกไปแลก ฟับอ่า แลกสิบแต้มก่อนฟับ แลกสิบแต้มอีกฟับโอ้ได้ห้าสิบห้าสิบแต้ม ตอนนี้ครึ่งทางแล้วเฮ้ยครึ่งทางแล้วมาทีนี้แลกนักลุยก่อนนะ นักลุยเว้ยเอฟหน่อย game over Game over Game over แลกห้าแต้มได้นะฟับอ่า แลกสิบแต้มฟับ ห้าแต้มเออ ร้อยไปเลยไหมล่ะไม่ร้อยนะ Game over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  อ้าวผมไปกดโดนเอ้ยร้อย เฮ้ยโอ้ยแก้ว ผมไปกดโดนนักสู้มันได้มาร้อยนึงโอ้ยเจ้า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 แรกนะ เค โอ ใบที่สามใช่ไหมเออแลก ห้าแต้ม แลกสิบแต้ม เออ กดต่อกดต่อสิบแต้ม ห้าแต้ม ห้าแต้ม อ่าแลกฟับอืม แลกต่อแลกต่อห้าแต้ม Game over ร้อยแต้มได้ไหมห้าแต้มนะแลกสิบแต้มฟับ ห้าสิบแต้มเฮ้ย โชว์ ร้อย ใบที่สี่มาแล้วทุกคนว้าวใช่ไหมใบที่สี่ใช่หรือไม่ ใบที่สี่หูยเก้าพันเกือบปิดอีเวนต์น่ะ <laughs> อ้าวมาถ้าได้ร้อยคือจบเลยนะเนี่ย ห้าแต้มนะ ร้อยลูกห้าแต้มไปก่อน รับ อ่าแลกห้าแต้ม ห้าแต้มมาแลกสิบแต้มได้รับไป อัดแต้ม ร้อยเลยไหมห้าแต้มโอ้ยแลกสิบแต้มไหมนะ เออ ยังไงห้าแต้ม <laughs> หมดแล้ว ตอนนี้ขาดเท่าไหร่เนี่ย ขาดนะครับขาด อ่า ขาดสิบแต้มเนี่ยสองใบจะแลกห้าสิบได้เนาะ ว้าวแต่ถ้าได้ถ้าได้เนี่ยนักรบเนี่ยมันจะได้ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยแต้มถ้าเกิดได้นักรบแค่หนึ่งตัวนะ เกือบปิดอีเวนต์เลยทุกคน <laughs> ไปสุ่มต่อตอนเนี้ยโดนไปแล้ว เก้าพัน นะครับ เก้าพัน ฮึบสิบแต้มอ่า นักรบลูกโอ้นักลุยนักสู้ นักสู้ นักสู้นักลุย ห้าแต้มนักสู้ นักสู้ อ๋อนักสู้ นักสู้นักลุยโอ้โหเจ้าเจ้าเจ้า ห้าแต้มเบรกก่อนไหม เบรกก่อนนะเบรกก่อน เผื่อมันปิดแล้ว แต่ผมว่าน่าจะยังไม่ปิดหรอก แต่ก็ แต่ก็เหลือไม่มาก นักรบเฮ้ยถ้าได้นักรบคือน่าจะจบเลยนะ นักลุย วิญญาณ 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 นักสู้ วิญญาณ ไป ไปแลกกัน อ่าแลกสิบแต้มไปก่อนโชว์อ้าวได้ห้าสิบแล้วนะ ฟึบอ่าตอนนี้ ขาดห้าสิบอีกใบหนึ่ง ขาดห้าสิบอีกใบหนึ่ง เสียดายไอ้นักรบไม่ออกนะ มา อ่านักลุย ห้าสิบแต้มลูก สิบแต้มอ่า บวกห้า ห้าแต้มห้าแต้มเมื่อกี้รับไปฟ้าบ ห้าแต้ม Game over สิบแต้ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแล้วเนี่ย ขาดไอเนี่ยสิบแต้มแล้วเลยเนี่ย สิบแต้มอีกสองใบนะ หรือไม่ก็ห้าแต้มกี่ใบเนี่ย สามใบเปล่าอ่าอ่าอ่า ผมว่าน่าจะปิดละน่าจะปิดแล้วล่ะ สิบแต้มอ่า ห้าแต้มแรก โชะ อัดแรกโชะ แลกอ่าร้อยแต้มนะ ฟับแล้วก็แลก เค โอ ฮึบ ปิดไนกี้ทุกคนโอ้ย หมื่นหนึ่งพันก็เสียวได้ทุกคน เฮ้ย อันนี้ที่เหลือนะ ห้าแต้ม เนี่ยใครมีเพชรประมาณหมื่นห้าจัดเลยผมว่าปิดได้นะปิดได้สบายสบายเลยแหละ ห้าแต้มอ้าวเวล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 อะไรล่ะเออ อ่า เดี๋ยวนะไปเช็คก่อนไปเช็คก่อนนี่ไงมาแล้วนะถ้าใครอยากจะทำเป็นตำนานนะครับก็ มาซื้อมาซื้อ ซื้อตรงไหนเนี่ย แป๊บนะแป๊บนะนี่ไง ถ้าใครอยากจะทำเป็นตำนานก็มาซื้อแสงตำนานนะครับราคาประมาณสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ หรือใครอยากจะซื้อคอสตูมก็นี่นะครับเป็นกล่องแบบเลือกเนาะมีเวอร์ชั่นเก่ากับเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเก่านี่เอฟเฟกต์แสงจันทร์อ่าส่วนเวอร์ชั่นใหม่จะเป็นบัตรเชิญนะอ่ะคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ใครอยากได้ไนกี้ก็ไปจัดกันเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาเจอกันใหม่ อ่าคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย